จะทุ่มหนึ่งเลยยังไม่ถึงบ้านเลยนะเนี่ย จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ถึงบ้าน
การคมนาคมสะดวก ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย
แดดยังออกอยู่เลย จะทุ่มหนึ่งแล้ว อุ้ยแบตจะหมดวะเด้ แบตจะหมด แบตจะหมด เหลืออีก10อ่ะเอาดูซะอีกจักนิดนึงแบตจะหมดแล้วเด้อ
เจ๊
แบตจะหมด เกือบจะทุ่มนึงแล้วยังไม่ทันค่ำเลยแต่ยังไม่ทันได้ลงจากเขาไง นั่งอยู่ก็เสียเตี้ยก่อน แบตจะหมดแล้วเหลืออีก10%แบต อากาศมันเย็นไงข้างบนอะ บุยว่านั่งอยู่ก็เสียเตี้ยพุ่นเลย เสียเตี้ยหำแปดนะคะ สวัสดีจ้ะพี่นาง แกมาถึงเยอรมันยัง มาถึงวันไหนก็ทักข้อความมาเด้อพี่เด้อฉันจะไปหา ดื่มคนละแก้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะลงละลงเขา ดู จะทุ่มหนึ่งแล้ว แดดยังแรงอยู่เลยข้างบน ไหม เบยปะ ไปแล้วน้องงานก่อน ไปแล้วเด้อ เอาอีกทุกอันแหละ สวยชอบมุมนี้นะ ดูภูเขา ไป เป็นหมู่บ้านน้อยๆ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ สวย
ถ้าหันหลังอะสวยครับ
อือฮึ จะคำแล้ว นาบ้านหลังนี้อยู่ใต้หิมะเลย เจจำได้ ถ่ายวิดีโอลืมกดปะนะ ต้นไม้ต้นนี้ไงที่เจถ่ายตอนนั้นอ่ะ เนี่ยหนาหิมะน่ะ เนี่ย เจจำได้ มาถึงตอนค่ำแล้ว โอ้ย ตอนค่ำแล้วนะ นั่งกระเช้าลงเลยจ้าพี่น้อง กระเช้า นั่งกระเช้าลง
ตรงนู้นเขาเรียกอะไรที่เราไปถ่ายตอนกลางวัน
เราตะบรุนเนี่ยน้ำตกเห็นไหมนั่นน้ำตก นี่ ถึงนี่ ตอนนี้เรากำลังนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนจ้า เสียเตี้ยชอบไหม วันนี้คนแน่นกระเช้าเลยนะ
สวยครับพี่น้องชาวไทย
สูงมากจนแบบข้างล่างบ้านหลังเล็กนิด
Und ich, die ich habe im Töffel einen Sattel gelegt, habe nicht aufgepasst. Es nicht richtig drauf, das hat schon gelangt.
เสียเตี้ย
Ja, bei mir auch gerade verstehen. Schön mit dem Display und zuerst zu verstehen. Naja. Handys haben eine beschränkte Lebensdauer.
ทานน้
Normalerweise. Zwei Teile stossen, einer ziehen und dann
ำ
Die Lichter ein bisschen, wenn es leer sind.
ทานน้ำสวย
Die Isolation einfach versoffen, die ist ein bisschen schwer.
บ้านหลังกระจิต
Ja, das geht. Das wäre der erste.
Halben Tag aufladen.
Ja.
Ja, die schauen schon, dass wir alle 2 Jahre wieder ein neues kaufen.
พูดก็ไม่เพราะเสียเตี้ยพูดไม่เพราะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถเมล์จ้า นั่งรถเมล์ขึ้นไปบนภูเขาก็ได้ นั่งรถเมล์เสียเตี้ยเห็นไหม
ว้าว
นั่งรถเมล์ไปกับเสียเตี้ย
เขียวสวยจัง
นี่นั่งรถเมล์เด้อพี่น้อง มีกล้วยหน่อยดานี่กล้วยหน่อย บ้านเองเขาเรียกบัวเนี่ย สวยไหม
Stechelberg, Schilthornbahn. Anschlussmöglichkeiten nach Gimmelwald, Mürren und Schilthorn.
ซีตี้เดี๋ยวค่ะต้องยืนตรงนี้เราถ่ายไปนู่นสวยครับ ชื่นทอน
Connections to Gimmelwald, Mürren and Schilthorn.
ลบเถอะรถจีชนตูดผู้ <laughs> ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำวะซาน กดคักหลาย สถานการณ์เธอดื่มได้ทุกที่ ทุกเวลาไปเดินยางมาเกะกะตรงนี้นะ เสียงว่า นี่เธออย่ามาทำหน้าซิกงิกใส่เรานะ
อะไร
<laughs> เธออย่านะเธอนะ
อะไรกูซิ
ตบหงายพังงางนะเธอ เธออย่ามาทำหน้าซิกงิกใส่เรา
นี่น้ำนี่เย็นไหม
น้ำนี่เย็นบักอย่างคักผู้เลี้ยว น้ำนี้สามารถดื่มได้นะคะ
พูดโคราชด้วยพูดโคราชพิเศษพูดโคราชพิเศษ
น้ำพุนี่นะที่มันไหลออกมาจากนี่นะกระเจียวเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ย
<laughs> ไหลออกมาจากกระเจียวเนี่ยมันสามารถดื่มได้จ้า
ไง
อันนี้เขาเรียกว่ากระเจียว แต่ของไอ้เตี้ยนะเขาเรียกว่ากระโด141นี่ไงเราจะไปได้นะ ตอนนี้เรากำลังยืนถ่ารถเมล์ ถ้าเราไม่พอใจเราก็จะยืนทำหน้าซิกงิก และแล้วก็จะโดนตบหงายผางงางเด้ เข้าใจไหม
37กับ07
อีกโดนเติบไม่ต้องห่วง
22 30